สวัสดีค่ะ มื้อนี้ส่องยายมงมาอีกแล้ว มื้อนี้มาหาเฮ็ดซอยจุ ขมๆ มีผักพร้อมเรียบร้อย มะเขือน้อยผักอีเลิศผักกาดหิน ผักกระถินอ่อน ผักพริกพร้อม มีผักเรียบร้อย เนื้องัวซอยไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นเพียต้มเฮาสิเฮ็ดแจ่วเพียแจ่วขม ต้มเพียมีใส่บีเรียบร้อยแล้ว เพียสุก ผักหอม เฮาสิคนเฮ็ด แจ่วเพีย กินยามแลง อันดับแรก ใส่น้ำปลา เล็กน้อย
อืมดูสิ คนเห็นอยู่
ผักพริก
มา
คนแจ่วเพีย แจ่วขมแซ่บๆ ใส่ข้าวคั่วลงไป มีใบมะกรูด หอมแดง หอมแดงจ้า
ป้ามีเกียม เป็นผัว เอาพ่อมันก็เป็นกับปอปองมันพ่อมันไข่
จัก
ไม่หนียุ่ง
ซอยหอม หอมปีกับหอมต้นหอมเหมือน
มันเจ็บว่าหัน
บัว
ฮะ
เป็นหอมลงไปพี่น้อง ใส่แหนงไปเล็กน้อย ผงปรุงรส ใส่เกลือลงไป เอาสิคนแล้ว เพียขมๆใส่บี ใส่ข้าวคั่วกับพริกลงไปอีกเล็กน้อยพี่น้อง
อืมมันดูมัน
ซอยจุขมๆ พอเฮ็ดคักเผ็ดคักปานใด นั่น กินเผ็ดบ่ได้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ซิมเบิ่งก่อน อืมขมอำลำแซ่บคักแล้ว ชูรสลงนิดหน่อย แซ่บคักแล้วพี่น้อง แจ่วเพียเฮาขมขม มาเด้อมาเด้อ กินนำกันนะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้ว ซอยจุ ซอยจุขมขม จุล่องมันกันนะพี่น้อง จุกับปังเกียหน่อย สามสิบกีบ มาเด้อพี่น้องกินเด้อกินน้ำกันเด้อ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ซอยจุขมๆเฮา ผักหลายอย่าง คลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้อง คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายมงในเด้อ สวัสดีค่ะ